สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐขอเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อตุลครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเก้าอี้นั่งพื้นนะครับ ก็ในส่วนของวิธีทำนะครับ ก็คือนำท่อ พี วี ซี มาต่อกับข้องอและข้อต่อสามทางนะครับ ให้เป็นตัวพนักพิงแล้วก็ที่นั่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพนักพิงแล้วก็ตัวที่นั่งนะครับ สองก็คือนำบานพับปรับมาติดกับตัวพนักพิง และตัวที่นั่งก็จะอยู่ตรง เป็นตัวเชื่อมให้ตัวพนักพิงกับตัวตรงที่เรานั่งเนี่ยครับ ติดกันครับ สามนำสายรัดพลาสติกเนี่ยครับมารัด เพื่อเอ่อทำให้เวลาที่เรานั่งลงไปเนี่ยครับ ตัวเก้าอี้เนี่ยครับ มันจะได้ไม่ยุบลงไป มันก็จะทำให้เรานั่งได้สบายขึ้นครับ สี่ ตัดโฟมให้ใหญ่กว่าตัวโครงข้างละห้าเซนนะครับ ความกว้างหกสิบ ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ ห้า ใช้คัตเตอร์เจาะโฟมเพื่อผูกเชือกก็คือจะมีตัวโฟมที่หุ้มตัวโครง พี วี ซี ไว้ แล้วก็ใช้ตัวคัตเตอร์นะครับ เจาะเพื่อเอาเชือกผูกลงไป เหตุผลที่ใช้เชือกนะครับ ก็เพราะว่าถ้าตุนใช้อุ้มไว้ครับ มันตัวโฟมนะครับ มันจะยาวไม่พอ ตุนก็เลยใช้วิธีการเอาเชือกผูกแทนครับ หกนะครับ ก็คือกรีดกระดาษด้านในปลอกก็คือตัวด้านในปลอกเนี่ยครับ ก็จะมีตัวเยื่อหุ้มกระดาษ ก็เหมือนกระดาษธรรมดาก็ต้องใช้คัตเตอร์กรีดเพื่อยัดตัวใยสังเคราะห์ทำให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็เจ็ดยัดใยสังเคราะห์ครับแปดนำตัวโครงที่หุ้มโฟมแล้วมาใส่กับตัวปลอกก็จะได้เป็นเก้าอี้แบบนี้นะครับ ในส่วนของภาพภายในนะครับ ก็ความกว้างของเก้าอี้นี้อยู่ที่ห้าสิบเซน ความยาวของตัวพนักพิงหกสิบเซน ความยาวของที่นั่งห้าสิบเซนครับ ส่วนตัวที่ยื่นออกมาตัวนี้ไม่มีโครงนะครับ เพื่อจะได้พับเก็บแล้วก็ยกได้ง่ายขึ้นครับ แต่เกิดปัญหาก็คือตัวที่เป็นตัวพับเนี่ยครับ คือถ้าตัวใยเนี่ยครับ มันไหลเข้าไปหากันได้มันจะไม่ฟูแล้วก็ความนิ่มก็จะลดลงด้วยครับ เพื่อเอ่อเป็นการปิดตรงนี้นะครับ ตุนก็เลยต้องตัดมันออกห้าเซนครับ ก็เหลือเป็นสักห้าเซนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวปัญหาและวิธีแก้ไขนะครับ ก็คือโครง พี วี ซี ไม่แข็งแรง ก็คือตอนที่ตุนไปรัดสายรัดพลาสติกนะครับ ก็ตัว โครง พี วี ซี เขาใช้ตัวเครื่องรัดเนี่ยครับ พอเขาเริ่มรัดตัวโครง พี วี ซี มันก็งอครับ เลยเพิ่มท่อ พี วี ซี มายันไว้ ก็คือตอนแรกจะไม่มี ข้อต่อสามทางนะครับ แต่ที่ตุนเพิ่มข้อต่อสามทางมาเพื่อเอามายันตรงจุดนี้และจุดนี้ และจากนั้นพอลองดูแล้วมันก็ไม่งอครับ มันก็เป็นวิธีแก้ไข ต่อไปสองนะครับ ใช้เชือก รัดกับเทปแล้วไม่แน่นก็คือ ตอน ที่ใช้เชือก แบบเป็นเชือกผ้านะครับ มารัดกับเทปพันสายไฟนะครับ พอนั่งแล้วมันหลุดเลยใช้สายรัดพลาสติกแทนครับ สามใช้กาวติดท่อประปาติดตัวบานพับปรับระดับไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวบานพับปรับระดับเป็นเหล็กนะครับ ก็เลยใช้กาวอีพ็อกซี่ซึ่งเป็นกาวที่เอาไว้ติดเหล็กโดยเฉพาะนะครับ สี่ก็คือตัดโฟมมาสั้นเกินไปก็คือตุนวัดนะครับ ตุนวัดแล้วโฟมมันสั้นเกินไป ตุนเลยเอาเศษโฟมที่ตุนวัดและตัดออกมาเนี่ยครับ มาต่อเพิ่มนะครับ ห้าเย็บปลอกผิดก็คือตัวด้านข้างเนี่ยครับ มันยาวเกินไปมันก็จะไม่กระชับนะครับ เลยตัดออกห้าเซน แต่เป็นตัวด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ หกใช้คัตเตอร์กรีดด้านในเพื่อยัดใยแรงเกินไปนะครับ ก็ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีรอยปะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตอนตุนลองครั้งแรกตุนกะน้ำหนักไม่ถูกตุนกรีดจาก ด้านหลัง แล้วมันทะลุมาด้านหน้า ซึ่งมันไม่ควร จะทะลุขึ้นมานะครับ ตุนเลยเอากระดาษ ตัว ที่เหลือจากตัวที่ตัดออกมาเนี่ยครับ เอามาปะไว้ เจ็ดก็คือ ไม่นิ่มพอนะครับ ไม่นิ่มพอจนลองนั่งแล้วมันดูไม่นิ่ม แต่ตุนก็เสริมโฟมขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่า เอ่อถ้าตุนจะห่อมันหรือใช้เชือกผูกเนี่ยครับ มันก็ยาวไม่พอ แล้วถ้าตุนสั่งโฟมใหม่มันก็ ไม่ทันครับ ตุนก็เลย ยัดตัวใยสังเคราะห์เพิ่มก็คือตรง ซอกๆพวกนี้ครับ ตุนก็ยัดไป แปดก็คือตัวเยื่อหุ้มกระดาษด้านข้างขาดนะครับ ตัวเยื่อหุ้มกระดาษด้านข้าง ก็คือเป็นกระดาษที่ทำให้นุ่นไม่ได้ไหลหากันได้นะครับ ตุนก็เลยใช้เทปมาติดมันก็แข็งแรงครับ แล้วก็ตัวสำหรับอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีท่อ พี วี ซี สี่หุนยาว สี่ เมตร สี่สิบห้า บาทครับ แล้วก็บานพับประดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ท่องอซื้อมา สี่ ตัว ตัวละ ห้า บาทครับ รวมกันเป็น ยี่สิบ บาท และก็ข้อต่อสามทางมี สอง ตัว ตัวละ ห้า บาทก็ สิบ บาทครับ สายรัดก็มีอยู่แล้วแผ่น จี พี อี โฟมหรือที่ตุนเขียนย่อว่าโฟมเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ เส้นใย หนึ่งกิโล หกสิบห้า บาทครับ ส่วนผ้าหุ้มเบาะตัวโรงงานเขาให้มาฟรีครับ แล้วก็ตัวซิปด้านหลังตรงนี้ครับ ก็มันก็ติดมากับตัวเบาะอยู่แล้ว ราคารวมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็สำหรับตัวโครงงานนะครับ ตุนจะสาธิตวิธีการใช้นะครับ ก็คือตัวนี้พนักพิงสามารถพับมาได้ ห้า ระดับนะครับ ก็ได้หลายระดับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ แล้วก็จะเอาไว้นอนก็ได้นะครับ ก็พับลงมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเวลาเก็บนะครับ ก็พับตัวนี้ขึ้นมา คุณก็ยกได้ง่ายขึ้นครับ ง่ายกว่าที่ตุนจะไปยกอย่างนี้ ขอบคุณครับ